ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะครูอยู่ที่ Hop Inn ภูเก็ตค่ะ ก็ถ้าใครกำลังมองหาที่พักราคาถูกนะคะครูก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ อย่างวันนี้นะคะก็คืนละ 650 บาทค่ะ แต่ว่าผู้นะคะ จองเป็นห้องที่มีเตียง 2 เตียงค่ะ ก็คือนอน 3 คนนะคะ คนที่ 3 ก็คือเพิ่มอีกแค่ 150 บาทค่ะ ก็คือเป็น 650บวก150 ก็เป็น 800 บาทค่ะ เพราะว่าก็คือกลางวันเที่ยวนะคะ อาศัยนอนกันอย่างเดียว ก็เลยเตียงหนึ่งนอนเบียดกัน 2 คนได้ ก็ไม่มีปัญหา ถ้าใครมาเที่ยวกับเพื่อนนะคะ หรือครอบครัวแล้วสามารถนอนเบียดกันได้ผู้ก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าคนที่ 3 จ่ายเพิ่มแค่ 150 บาทค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้เตียงเสริมเพิ่มนะคะ ต้องนอนเบียดกันค่ะทุกคนไปค่ะ เดี๋ยวพาไปเช็คอินกันค่ะ เราก็ได้ห้อง 405 นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะในห้องว่าเป็นยังไงนะคะ เมื่อกี้ลืมชื่อนะคะ ก็คือเตียง2เตียงก็คือเตียงคู่ค่ะทุกคน เข้ามาก็คือตามสไตล์มาตรฐาน Hop Inn เลยนะคะ ก็คือ Hop Inn ทุกสาขาจะห้องเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ
แล้วก็เสียบคีย์การ์ด แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ อ้าวเดี๋ยวอันนี้ดัง
พอเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะมีน้ำให้มีแก้วให้ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้เราก็จะเห็นรถที่เราจอดนะคะ คอยเช็คความเรียบร้อยได้ค่ะ แล้วก็มีเก้าอี้นะคะ แล้วก็มีตู้เย็นน้อยให้ด้วยค่ะ มีราวตากผ้าไม้แขวนเสื้อนะคะ แล้วก็มีทีวีให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนห้องน้ำกันนะคะ ชอบ Hop Inn มากค่ะ เพราะว่า Hop Inn ทุกสาขานี่จะสะอาดเหมือนกันละห้อง ก็จะเหมือนกันทุกที่ อันนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างน้ำนะคะ ถังขยะค่ะ ในห้องมีปลั๊กไว้เสียบไดร์เป่าผมด้วยนะคะ มีทิชชู่ อันนี้ก็เป็นชักโครกนะคะ ราวตากผ้าจ้า อันนี้ก็เป็นสบู่กับแชมพูจะใส่แบบนี้ไว้ให้เราได้เลยค่ะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ก็คือเมื่อกี้นะคะเขาก็บอกแล้วว่าเพิ่มคนที่3นะคะ 150 บาท แต่ก็เดี๋ยวจะเอาผ้าห่มกับชุดหมอนมาเพิ่มให้นะคะ แต่ว่าเตียงก็จะนอนเบียดกันค่ะ โอเค แล้วก็นี่นะคะ ถ้าใครจะตากผ้าก็ นี่ค่ะ มีระเบียงได้นะคะ ก็สามารถตากราวน้อยนี่ได้จ้า ส่วน 6 โมงเช้านะคะ ถ้าใครพักที่ Hop Inn ก็มีเครื่องดื่มของเน็ตกาแฟให้ทานค่ะ เลือกทานได้เลย กาแฟช็อกโกแลต ก็นะคะถ้าใครกำลังหาที่พักแบบว่าออกไปเที่ยวข้างนอกทั้งวันนะคะแล้วก็กลางคืนเข้ามานอนอย่างเดียวค่ะผู้แนะนำเลยค่ะ Hop Inn นะคะซึ่งมีตามจังหวัดใหญ่ๆทั่วประเทศไทยเลยค่ะก็ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้ด้วยละกันนะคะทุกคนแล้วไว้พบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย